อ้าว ออกพรรษา เทศกาลก็เข้าออกพรรษาเทศกาลกฐิน ก็เข้ามาอยู่ในช่วงนี้ แม้กฐินของวัดเราวัดป่าบ้านตาด จะผ่านไปเมื่อวานแล้ว แต่ก็ยังมีกฐินอยู่ ทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเราพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย แต่เรามีความศรัทธามีความเลื่อมใส ในครูบาอาจารย์ในสำนักไหนเราก็ยังหลั่งไหลสามารถหลั่งไหลไป ร่วมในบุญกฐินได้ เพราะโอกาสอันนี้ เป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งเพราะการ มีโอกาสเช่นนี้มันไม่ใช่มีโอกาสอยู่ตลอดไป เพราะว่าช่วง เทศกาลกฐินนั้น ในปีหนึ่งมีแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น พวกเราที่มีความศรัทธาเลื่อมใสที่ไหน เราจะหลั่งไหลไปร่วมกฐินที่นั่นที่นั่น ก็เป็นฟ้าก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา เพราะวัดวาครูบาอาจารย์ศาสนาของเรา จะอยู่ได้ก็เพราะยังมีพุทธบริษัททั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายให้การสนับสนุนหรือให้การอุปถากนั่นเอง ถ้าหากไม่มีไม่มีอุบาสกอุบาสิกา ไม่มีผู้ที่อุปถาก เป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาหรือวัดวาอาวาสต่างๆทั้งหลาย ก็อยู่ไม่ได้อย่างแน่นอน อันนี้ส่วนภายนอก ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธทั้งหลายที่เราจะต้องให้การสนับสนุนดูแล ช่วยกันเกื้อหนุนช่วยกันอุปถัมภ์อุปถัมภ์ สถานที่ใดครูบาอาจารย์ที่ไหนที่เหมาะควรต่อการอุปถัมภ์ต่อการบำรุง พวกเราก็ไปอุปถัมภ์ไปบำรุงอันนี้ มันนับว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง แต่นี่เป็นส่วนภายนอก ส่วนภายในก็คือการขัดเกลาจิตใจของพวกเรา แม้นออกพรรษาแล้วก็ตามแต่ก็อย่าให้จืดจาง ในการทำหน้าที่ขัดเกลาประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเราเอง เพราะไม่ว่าเข้าพรรษาหรือออกพรรษาก็ตามเถอะ ก็พวกเราก็สามารถ ขัดเกลาได้ทั้งนั้น ไม่ว่าเข้าพรรษาหรือออกพรรษากิเลสก็สามารถที่จะทำลายพวกเราได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะเลือก เอาเวลาเพียงแค่มาอบรมจิตอบรมใจของเราเอง มามุ่งหน้าประกอบความภาคความเพียรในยามเข้าพรรษาแต่นอกพรรษาเราก็ปล่อยปละละเลยย่อหย่อน ลงไปอันนี้ก็ไม่ไม่ถูกต้อง ตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนพวกเราหรือนำพา พวกเราประพฤติปฏิบัติมานั้น ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างคงเส้นคงวาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเข้าพรรษาหรือนอกพรรษา ไม่ว่าจะวันเวลาใดก็ตาม ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ภายในจิตในใจแล้ว ท่านจะไม่นอนใจในการประกอบความภาคความเพียร เพราะการนอนใจหรือความประมาทนั้นจะเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจของเราจูงเราไปเป็นข้าทาสของกิเลสได้ เรามาพิจารณาดูแม้องค์ศาสดาของพวกเรา แม้ในการประพฤติปฏิบัติแสวงหาโมกขธรรมของท่าน จนกระทั่ง ท่านเข้าไปถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์แล้วจิตถึงที่ถึงที่สุดแห่งความบริสุทธิ์พุทโธแล้ว ในความเป็นศาสดาของท่าน ท่านยังประกอบความความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งภาวนาอยู่เสมอ ดังเราในพุทธประวัติที่ว่าพระยสกุลบุตร ท่านออกมาจากตระกูลของเศรษฐี เดินบ่นออกมาจาก จากบ้านของตนเองในเวลาเช้ามืด คือยังไม่ยังไม่ทันแจ้งเลย ท่านเดินออกมาเรื่อยบ่นมาที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดของหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดของหนอ เดินเข้ามาจนกระทั่งถึงเขตที่อยู่ของพระพุทธเจ้าคือที่ป่าอิสิต ที่พระพุทธเจ้าได้อาศัยอยู่ณที่นั้น ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าเดินจงกรมอยู่นี่เห็นไหมในประวัติก็กล่าวว่าพระพุทธเจ้าแม้พระพุทธเจ้ายังเป็นเป็นศาสดาเอกเอกแล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ยังเดินจงกรม ในขณะเช้ามืด ในเวลาคงจะอยู่ในในเวลาตีสามตีตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ย ท่านก็เดินจงกรมอยู่ท่านได้ยินพระยสกุลบุตร เดินบ่นมาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบไปว่าที่นี่มามาที่เธอจงมาที่นี่เถิดที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง นะจนพระยสะได้เข้าไป เข้าไปได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ได้ดวงตาเห็นธรรม จนกระทั่งได้บวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ที่หกขึ้นมาในพระศาสนา นี่นี่ในในพุทธประวัติ แต่การการเดินจงกรมหรือการนั่งภาวนาของพระพุทธเจ้านั้นแตกต่างจากพวกเรา การเดินจงกรมการนั่งภาวนาของพระพุทธเจ้าหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้ว ไม่มีกองทุกข์ใดแม้แต่นิดเดียวเข้าไปสู่จิตสู่ใจของพระองค์อีก แต่การเดินจงกรมหรือการนั่งภาวนาของพระพุทธเจ้าพระพระองค์ไม่ได้เดินจงกรมหรือนั่งภาวนาเพื่อการขัดเกลาเหมือนพวกเราเหมือนแต่เก่าก่อนเพราะพระพุทธเจ้าหมดหมดภาระในการขัดเกลาแล้ว แต่การเดินโยกมหรือการนั่งภาวนาของพระพุทธเจ้านั้นท่านเดินโยกมท่านนั่งภาวนาเป็นวิหารธรรมคือเครื่องอยู่เป็นสุขของท่าน เช่นครูบาอาจารย์ที่ท่านหมดภาระ ในการขัดเกลาจิตใจของท่านแล้วใช้การเดินจงกรมของท่านการนั่งภาวนาของท่านเป็นเป็นการเดินจงกรมนั่งภาวนาในวิหารธรรมคือเครื่องอยู่เป็นสุขของท่าน นี่เรามาพิจารณาดูว่าแม้กระทั่งผู้ที่หมดกิเลสแล้ว ท่านก็ยังอยู่ในการเดินจงกรมอยู่ในการนั่งภาวนา แล้วพวกเราล่ะกิเลสเต็มหัวจิตหัวใจ เรามีแต่มานอนใจอยู่ไม่ใส่ใจในการเดินจงกรมนั่งภาวนา อันนี้มันก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องในลักษณะของชาวพุทธหรือในลักษณะของศิษย์ที่มีครู เมื่อเราเป็นชาวพุทธเราเป็นศิษย์ที่มีครูครูของเราคือครูบาอาจารย์ของเราท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมาอย่างไร ท่านพาเดินจงกรมพานั่งภาวนาด้วยความมีสติ อ้าวเรายังเป็นผู้ที่มีกิเลสยังเป็นปุถุชนอยู่เราก็มุ่งมุ่ง มั่นต่อการเดินจงกรมนั่งภาวนาเพื่อมากันเพื่อมาชำระจิตใจของเราเองเพื่อมาชำระกิเลสอันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรา เมื่อเรามาทำความสงบ เราก็ต้องฝากความเชื่อมั่นลงไปในบท ที่เรายกขึ้นมาเป็นหลัก ยึดของจิตเช่นเราจะยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธก็ตามธัมโมสังโฆก็ตามหรือจะเอาอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ตาม เราจะยกบทธรรมใดเพียงแค่บทธรรมเดียวเท่านั้น เราจะไม่โดดโน่นโดดนี่จับนู่นจับนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มันเป็นการฝึกให้เป็นคนนิสัยจับจดทำอะไรไม่จริงไม่จัง ถ้าเป็นคนจับจดทำอะไรไม่จริงไม่จำทำอะไรง่ายๆมันก็ไม่สำเร็จอย่าไปว่าแต่การการชำระจิตใจเลย เพราะฉะนั้นการทำอะไรที่จะมีความสำเร็จเราต้องมีความเป็นบุคคลผู้หมักแน่นหนักแน่นมั่นคง เราจับเอาวิธีใดแล้วเราฝากเป็นฝากตายกับวิธีนั้นเช่นเรามั่นใจลงไปในคำบริกรรมว่าพุทโธแล้วว่าพุทโธนี่แหละที่จะนำพาจิตใจของเราไปสู่ความสงบความรวมตัวได้ เมื่อเรามั่นใจในในในวิธีของเราอย่างนี้แล้วเราฝากเป็นฝากตายลงไปในกับพุทโธเลยเราจะไม่เปลี่ยนแปลงเราจะไม่ขยับย้ายออกไปจากพุทโธเราจะมีพุทโธเท่านั้นอย่างอื่นนอกออกไปจากพุทโธแล้วเราจะไม่ให้ความหมายในการยินดียินร้ายเขาเลยเขาจะเล็ดลอดเข้ามาในความรู้สึกมาสัมผัสกับจิตของเราขนาดไหนจะยินดีหรือยินร้ายขนาดไหนก็ตามเราจะปล่อยวางก็ตามธรรมชาติของเขา ให้เขามีแต่การเกิดการดับเป็นเรื่องเป็นราวของเขาเอง ไม่มีสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับ ไม่มีสิ่งใดดับแล้วไม่เกิดมันก็มีแต่เกิดกับดับเกิดกับดับคู่กันอยู่อย่างนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งความปรารถนาหรือไม่ปรารถนาของเขาเลยนั่นปล่อยเขาไปตามธรรมชาติของเขาอย่างนั้นเราก็มุ่งเน้นลงไปอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธถ้าเราวางใจของเราได้อย่างนี้แล้ว แม้สิ่งใดเล็ดลอดเข้ามา ครอบงำจิตมาสัมผัสกับจิตของเราจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามมันไม่สามารถอยู่ภายในจิตในใจของเราได้มันเล็ดลอดเข้ามาแล้วก็หลุดออกไปเล็ดลอดออกมาแล้วก็ผ่านออกไปผ่านออกไปไม่ไม่ตกค้างอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราไอ้สิ่งที่มันตกค้างอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราที่เป็นอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายมาเอ่อก็เพราะพวกเราไปไปตั้งความ ปรารถนาหรือไม่ปรารถนาคือไปให้ความหมายในในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น จะตั้งความความหมายในการยินดีหรือยินร้ายในความต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาภายในจิตในใจของเรามาก่อกวนจิตก่อกวนใจของพวกเราผลที่สุดการภาวนาที่จะมาหาแสวงหาความสงบมันก็มีแต่ความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญนี่แหละเพราะเราตั้งจิตไว้ในทางที่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นการภาวนาถ้าเราตั้งจิตไว้ในทางที่ถูกนั่นนะจิตของเราจะดำเนินไปสู่ความสงบอย่างไม่เนิ่นช้าอย่างแน่นอนเมื่อจิตที่มีความสงบแล้วเรามาพิจารณาทางด้านปัญญาคราวใดก็ตามมันจะเห็นชัดเจนถึงผลของการพิจารณานั้นๆแต่ถ้าหากจิตไม่มีไม่มีความสงบเป็นพื้นฐานไม่มีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้วการพิจารณาของเรามันอาจจะมักจะไปเป็นความฟุ้งซ่านไปเสียมันก็ไม่ค่อยได้ผลไม่มีความชัดเจนในการพิจารณาแต่ถึงคราวบางครั้งบางคราวที่ควรต่อการพิจารณาเราก็ต้องพิจารณาเพราะเราจะไปคอยให้มันมีความสงบทีเดียวแล้วค่อยมาพิจารณาบางทีมันก็ไม่ทันต่อกลมายาของกิเลสอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นการแม้แม้บางครั้งที่ควรต่อการพิจารณาเราก็พิจารณาไป ไม่ว่าจะพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาหรืออสุภะอสุภังก็ตามเนี่ยเราพิจารณาไปแม้ยังไม่สามารถจะมาละถอนหรือถอนกิเลสให้เบาบางจนกระทั่งหลุดออกไปจากจิตจากใจของเราก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญในการพิจารณาขึ้นมาบ้างจนกระทั่งเมื่อจิตของเรามีความสงบแล้วการพิจารณาของเราเราจะเห็นชัดเจนถึงผลของการพิจารณานั้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่พิจารณาลงไปชัดเจนชัดเจนชัดเจน สิ่งใดที่มันเคยเคยเคยยึดมั่นถือมั่น อยู่ภายในจิตในใจของเราเห็นชัดเจนเลยว่ามันจางออกไปจางออกไปเพราะมันเริ่มรู้ตามสภาพความเป็นจริงของเขารู้ด้วยปัญญาของเราเองรู้ด้วยปัญญามันจะแตกต่างจากรู้ด้วยสัญญาอย่างอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้รู้ด้วยสัญญานั้น มันมันไม่สามารถเข้าไปชำระกิเลสให้มันเบาบางลงไปได้มันยึด มันมีแต่ยึดเอายึดเอาความความรู้ ทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นสมบัติของตนเองมันก็อาจจะผิดพลาดไป <coughs> แต่ ความรู้แจ้ง <coughs> ด้วยปัญญาของเราเองนั้น มันจะเป็นความรู้ที่จะไปถอดถอนถอดถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ให้เบาบางออกไปจากจิตจากใจของเราเพราะความรู้นี้มันจะไปชำระโมหะความลุ่มหลง ให้หลุดออกไปจากการครอบงำจิตใจของเราได้อย่างแน่นอนนี่แหละให้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นมาจากปัญญาของเราปัญญาที่เกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติจากการอบรมจิตอบรมใจจากการภาวนาของพวกเรานี่แหละปัญญาตัวนี้เป็นเป็นเครื่องมือที่วิเศษที่สุดที่จะมาชำระจิตใจของพวกเราเพราะฉะนั้นนักภาวนาอย่าอยู่เป็นหัวหลักหูต่อควรต่อการพิจารณาแล้วให้พิจารณาลงไปคุยเขี่ยลงไปตามสภาพความเป็นจริงของมันนั่นแหละมันมีความจริงอย่างไรล่ะมันแสดงความจริงอย่างไรอย่าไปฝืนความจริงนั่นเท่านั้นแหละอ้าวมันแสดงไอ้กายนี่มันแสดงของความเป็นอสุภะแต่แต่ละแต่ละวันแต่ละวันมันล้วนแต่เต็มไปด้วยอสุภะทั้งนั้นเนี่ยทั้งทั้งที่พวกเราก็มาชำระสะสางตกแต่งกันอยู่ตลอดตื่นนอนขึ้นมาก็มีแต่การชำระสะสางตกแต่งกันอยู่มันยังไม่สามารถไปปิดบังอสุภะความเป็นกูลของเรือนกายนี้ได้ เนี่ยนี่พิจารณาลงไปคุยเขี่ยลงไปสินั่นแหละนี่แหละเป็นเป็นเส้นทาง เดินของปัญญา เอาเอาเอาร่างกายนี่แหละเป็นเส้นทางของของของการเดิน ทางด้านปัญญาของพวกเราเอาปัญญาเดินไปบนเส้นทางนี้เดินไปบนร่างกายของตนเองเดินไปบนร่างกายผู้อื่นเขาไม่ว่ากายหญิงกายชายล้วนแต่อสุภะทั้งนั้นเนี่ยอย่าไปฝืนความจริงเท่านั้นนี่ให้ให้มันพิจารณาไป หรืออนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ มันก็ท่วมไปหมดทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่านับออกไปจากตัวของเราเองแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นเนี่ยมันมีสิ่งใดเป็นนิจจังพิจารณาดูนี่แหละเมื่อมันแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลาทำไมเราจะพิจารณาไม่เห็นไม่รู้ อ่าถ้าเราพิจารณาแล้วมันต้องเห็นมันต้องรู้ที่เราไม่เห็นไม่รู้ก็เพราะเราไม่พิจารณานั่นเองมันก็ได้เพียงแค่สัญญาสัญญาจำเอาว่าจำเอาจำเอาจากการได้ยินได้ฟังจำเอาจากการได้ศึกษา การจำนี่จะจำมากมายไก่กองขนาดไหนก็ทำก็ทำเถอะมันไม่สามารถไปปัดฝาดชำระจิตใจของเราได้อย่าให้อยู่เพียงแค่ความจำให้เอาความจำนั่นมาแบบแบบเพื่อปฏิบัติจนกระทั่งเป็นความรู้เป็นความรู้แจ้งขึ้นมาภายในจิตในใจของเรานี่แหละประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลายออกพรรษาแล้วอย่าพากันนอนใจ อย่าพากันละทิ้งข้อวัดข้อปฏิบัติของตนเองเคยเข้มแข็งแต่จริงจังหนักแน่นมั่นคงอย่างไรเอาเข้มแข็งจริงจังหนักแน่นมั่นคงอย่างนั้นให้เป็นไปอย่างตลอดตลอดอย่าไปอย่าไปเพียงแค่เอาแค่เข้าพรรษาพอออกพรรษาแล้วปล่อยปละละเลยอ่อนโปกบวกเปียกเป็นหัวใจไม่ไม่มีกระดูกอันนั้นไม่ถูกต้องจึงให้พากันตั้งอกตั้งใจประกอบความภาคความเพียรไป อย่างสม่ำเสมอทั้งเข้าพรรษาออกพรรษาอย่าให้มีความย่อหย่อนเข้ามาครอบงำในข้อปฏิบัติของพวกเราแล้วพวกเราก็จะเป็นผู้เจริญในธรรมวินัยของพุทธเจ้าอย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยก็ขอให้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ